สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดข้าวเนาะ อันนี้ก็มีแครอทพริกหยวกพริกหวาน หอมหัวใหญ่ แล้วก็มีไก่เจ้า ไก่ทอดเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปเจ้าไปผัดกันเนาะข้าวนี่ป้าดาวผสมเรียบร้อยแล้วเจ้า ใส่กุ้ง ใส่หมูพริกหยวกพริกหวานแครอท ผสมเรียบร้อยแล้วป้าดาวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ใส่น้ำมันมะกอกเจ้า เอาคลุกกับข้าวแล้วก็เอามาผัด อีกแล้วใส่เยอะๆเนาะ หอมหัวใหญ่ แครอท พริกหยวกพริกหวาน ในข้าวนี่ป้าดาผสมเครื่องเรียบร้อยละ กำเดียวถ้าเขาใส่พวกผักนี่เยอะถ้ามันจืดเขาใส่ซีอิ๊วขาวได้เจ้า นี่นะป้าดาผสมกับเครื่องของญี่ปุ่นเนาะ สูตรนี่อร่อยเจ้าป้าดาวทำบ่อยเนาะ ป้าดาวใส่น้ำมันมะกอกบ่เยอะไปกา บ่เยอะเจ้า ยังน้อยหำซ้ำอ่ะ <laughs> สอบไผ่สอบมันเนาะ บ่ใส่ก็ได้เจ้า ผัดแต่ข้าวกับผักนั่นนะ แล้วแต่สอบไผ่สอบมัน ใส่กุ้งตัวหม้ออีเจ้า มีทั้งกุ้งทั้งหมูนะ สับหื้อละเอียดเจ้า ผสมแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ ยังบ่ละลายเตื้อเจ้า เป๋นก้อนเป๋นก้อนอยู่เนาะ ป้าดาวใส่ช่องแข็งไว้ เติมซีอิ๊วขาวไปนิดนึ่งเจ้า ชอบใครชอบมัน ถ้าใผบ่ใส่กุ้งใส่หมูใส่ไข่ก็ได้เจ้า แต่พอดีป้าดาวทอดไก่ไว้เนาะ กับไก่ก็ได้เจ้า อร่อย ทำกั๋นดูเจ้า ใส่เครื่องพวกนี้มันก็ง่ายๆ เนาะ ใส่ผักเยอะๆ อร่อย หอมหัวใหญ่อะเจ้า หั่นใส่เยอะๆ ผัดข้าวอร่อย ถ้าบ่มีแครอท บ่มีพริก ใส่แต่หอมหัวใหญ่ก็ได้เจ้า กิ๋นสองคนจับพอดีอะเจ้า ป้าดาวยังใส่แต่ซีอิ๊วขาว ก็ป้าดาวผสมเรียบร้อยแล้วเจ้า ข้าวนี่นะ ป้าดาวผสมเรียบร้อยแล้วป้าดาวไปใส่ตู้เย็นไว้เจ้า แต่เวลาเฮาเอาผักเข้าใส่ เอาผักเข้าเติม ผักสดนี่ พวกแครอทต้นหอม ถ้ามันจืด เฮาก็เพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปได้ นี่แหละเจ้า เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปปรุงหยังเยอะเจ้า ชิมดูมันจืดก็แค่นั้นแหละ สองชิมแล้วเนาะ อร่อยเจ้า มะ ไก่นี่ก็ยังฮ้อนๆ อยู่เลยเจ้า <laughs> ยังมีแหมอยู่นะไก่นะ นี่เจ้า สุกแล้วเนาะ เพราะไก่นี่ป้าดาวก่ำลังทอดตะกี้นี่เจ้า ทอดเยอะกะ แต่ป้าดาวเอาใส่นี่เพียงห้าชิ้นแค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวอันเอาไปกิ๋นตังนอกเจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดข้าว ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ